เอาละครับสวัสดีผู้รอดชีวิตทุกคนนะครับผมวันนี้อยู่กับผม SmartMonkey นะและคลิปโปเกมอนโกนะครับ ฝากกดถูกใจ Subscribe ด้วยนะครับใครยังไม่กดนะ Subscribe นะสำคัญมากเลยนะทุกคนนะใครยังไม่กดช่วยกันหน่อยนะครับผม วันนี้เป็น Go Fest วันที่สองนะครับผมเราจะมาทำการเล่นโปเกมอนกันที่มอทอเหมือนเดิมนะครับผมโอเคนะวันนี้นะครับ quest หลุดออกมาแล้วนะฮะก็อัปเดตมาตอนเช้าๆนะครับว่าเป็นเกี่ยวกับแก๊งล็อกเก็ตนะครับก็มีการแจกเอ่อ Shadow Mewtwo ครั้งแรกนะฮะแล้วก็พวกวิกตินี่นะฮะแต่ที่สงสัยอย่างหนึ่งคือไหนล่ะ Mega Evo ของผม <laughs> ไหน Mega Evo วะ ยังไม่หลุดมาคือยังไงบอกว่าจะมาไม่ใช่หรอหรือเราเข้าใจผิดไปเองว่ามันจะมานั่นสิครับนะแต่ว่ารอบนี้จะเหมือนกับอาทิตย์รอบก่อนนู้นนะครับคือมีแก๊งล็อกเก็ตขึ้นทุกเสาร์เนาะนะฮะแล้วก็มีการตีซากากินะครับผมก็อย่างที่บอกนะจะได้ Shadow Mewtwo เป็นรางวัลนะฮะรอบนี้นะครับผมก็ยังไม่เห็นความพิเศษเลยนะฮะแล้ววันที่สองนะใครที่ยังไม่ได้ตัวในวันแรกนะครับก็สามารถไล่จับวันนี้ได้อยู่นะครับเมื่อเช้าผมลองเปิดดูมันมาแบบมั่วไปหมดเลยนะครับผมไม่ได้มาแบบเรียงชั่วโมงเหมือนรอบที่แล้วนะครับเมื่อวานผมได้ Shiny ไปเก้าตัวมาฮะตัวใหม่สำหรับผมหมดนะแต่คนอื่นก็คงอาจจะมีกันแล้วนะครับผมตอนแรกว่าจะปิดคลิปลืมนะฮะกลับบ้านไปโคตรเหนื่อยเลยนะพอดีรอบแรกอ่ะเราเพิ่งตีไปจริงๆตอนลงรถอ่ะพอดีผมมาสายนะฮะก็เลยแบบเพิ่งตีตอนลงรถไปก่อนอัดคลิปด้วยนะครับก่อนที่จะเริ่มเปิดคลิปเมื่อกี้นะฮะกลายเป็นว่าบอลลูนอันที่สองมาแล้วครับไม่ถึงห้านาทีเลยมันมาใบที่สองนะครับคนอื่นที่ไม่ได้เล่น Event จะเห็นไหมเนี่ยดู quest กันพร้อมกันก่อนครับทุกคน quest วันนี้ให้เราทำอะไรบ้างเกี่ยวกับแก๊งล็อกเก็ตนะส่วนใหญ่นะครับผมอันแรกถ่ายรูปนะฮะผมต้องซื้อเหรียญนะทุกคนแต่ว่าพอดีตอนนี้ซื้อในซัมซุงมันจะถูกกว่านะลดต้อง สิบเปอร์เซ็นต์ นะ สิบเปอร์เซ็นต์ เราซื้อสิบรอบก็เยอะนะเว้ย <laughs> จริงๆมันเหมือนไม่เยอะนะลดแค่สองบาทกว่าๆนะแต่ซื้อสิบรอบก็ยี่สิบเลยนะได้อีกอันหนึ่งเลยนะฮะรอบนี้บอสก็เปลี่ยนไปนะครับบอสเปลี่ยนตัวใหม่หมดเลยใช่ไหมบอสห้าดาวนะครับเป็นเพาเกียกีราติน่าแล้วก็อีกตัวหนึ่งตัวอะไรนะเดียนก้านะครับน่าจะใช่นะครับผมของขวัญนะฮะ power up สามครั้งนะ เอ่อ งู งูมาจับงูก่อนเผื่อใช้นี่นะฮะ power up สามครั้งนะฮะ โอเคนะครับ หูบอลร้อยอัน <laughs> เอาอีกแล้วบอลล้นอีกแล้วนะ take snapshot นะครับผมโหมันฝนตกแล้วยุงเยอะมากเลยครับ เฮ้ยมีแก๊งล็อกเก็ตโผล่มาด้วย <laughs> โอ้มีสองนิ้ว <laughs> ไอ้บ้าเอ้ยเฮ้ยตัวนี้เผื่อได้ Shiny นะครับเก็บโรตอมกันครับผมนะเมื่อวานผมถ่ายรูปผมเพิ่งไปดูว่าผมขาดไปรอบนึงครับมันได้ห้ารอบเนาะนะผมถ่ายไปแค่สี่รอบเสียดายจังเลยอะโปเกมอนตัวแรกที่ได้จาก research คืออะไรเอ่ยมาแชมป์นะครับผมไคลิกี้นะโอเคผมจะใช้สับปะรดเพราะว่ามันได้ยี่สิบลูกอมนะทุกคนมันมันคุ้มมากนะครับทุกคน ยังไงก็ควรใช้นะครับสับปะรดอะไคลิกี้นะครับสำหรับคนที่ยังไม่มีนะครับตัวนี้ดีนะครับผมเอาไว้ใช้สอดสู้อะไรได้เยอะเลยนะครับก็ใช้ได้นะครับพอควรนะสำหรับคนที่ไม่มีก็เล่นได้นะพอดีผมมีตัวร้อยแล้วดู quest ต่อไปกันนะฮะเนี่ยจัดการสองคนนะก็ Purify หนึ่ง Shadow เหรอช่วยสองตัวนะไม่ Psychic นะโอเคพลังจิตนะฮะใช้ก๊อตตัวเดียวกวาดเรียบเลยนะครับผมโอ้ไม่แน่นะครับถ้าโซน่าเขาเป็นท่าน้ำนี่เราก็เละเหมือนกันฮะท่าน้ำซะด้วยนะฮะไหนคำว่าเซอร์ไพรส์ของ Go Fest วันที่สองเลยฮะ นี่เซอร์ไพรส์แล้วเหรอแค่ Shadow Mewtwo นะ มันก็ไม่แค่เนาะเออมันก็แจกสามนกด้วยนะครับผมได้ Shadow Thunder Fire Freezer นะครับผมก็ได้อีกคนละตัวนะครับสำหรับคนที่ซื้อบัตรเนาะนะครับแล้วก็ได้ Shadow Mewtwo นะแล้วก็รู้สึกจะมีวิตนี่ด้วยนะครับผมแต่ไหนละ Mega เราไหน Mega Evo เราซีเรียสนะเนี่ยเรื่อง Mega Evo เนี่ยหายไปไหนวะตีอีกคนนึงแล้วก็จับตัวนี้ให้ได้นะฮะตัวทวีเมื่อกี้มันต้องเลือกอะทุกคนจะจับหรือจะตีล็อกเก็ตนะครับเฮ้ยมังกรว่ะขึ้นตัวแรกเลยนะครับมังกรมันแพ้น้ำแข็งนะฮะมังกรจริงๆใช้มังกรตีก็ได้นะครับมังกรชนะมังกรนะก็คือ ใครตีแรงกว่าก็ชนะไปนะครับแต่ที่ชัวร์กว่าคือเอาน้ำแข็งไปตีมังกรครับเราท่าแรกเราเป็นท่าน้ำแข็งด้วยนะฮะเห็นปะไฟก้อนดินมังกรลาก่อนนะจ๊ะปั๊บ นะครับตัวต่อไปไคริวเหรอ น่าจะเป็นไคริวนะครับผมว่านะฮะอ่าเรียบร้อยเหมือนกันนะ <laughs> มังกรก็แพ้น้ำแข็งบินก็แพ้น้ำแข็งนะคูณสองนะทีเดียวตายแน่นอนนะครับผมเลือดเต็มๆเนี่ยทีเดียวเลยไม่ <laughs> อ่อนดอยเอ้ยดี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 นะ เราอาจจะได้มินิริวดีๆก็ได้แล้วเนี่ยนะครับถ้าได้มินิริวดีๆอิงเราเล่นชาโดได้ทุกคนวันนี้เราเปลี่ยนท่าได้ครับผมเพราะว่าชั่วโมงแก๊งล็อกเก็ตนะครับผมโอ้โหโคตรกากเลยทุกคนมีลูกอมตัวนี้น้อยมากนะควรจับนะครับเดี๋ยวจับไปสักหน่อยแล้วกันนะครับได้สับปะรดมาเพิ่มสองอันสับปะรดตอนนี้ต้องใช้บอลดีๆเลยนะครับกลัวเสียสับปะรด <laughs> ยิ่งไม่พอใช้อยู่นะครับต้อง Purify หนึ่งตัวครับอันนี้เป็นตัวอะไรนะแมวร่างสองเลยนะครับมันเป็นเหมือนบอลของบอสแก๊งล็อกเก็ตเลยตัวเนี้ยเออจำไม่ได้เหมือนกันแต่คุ้นๆว่าใช่นะฮะโอ้เกือบดีแล้วทุกคนตัวนี้ก็เล่นได้นะครับท่าน้ำแข็งนะฮะน้องเทียนน้องเทียนมันมาน้อยครับทุกคนมันมาตอนนั้นมันมาแค่ Event ของฮาโลวีนแล้วก็ไม่ค่อยออกครับผมฮาโลวีนปีที่แล้วนะครับใช้ได้เลยนะทุกคนตัวนี้นะฮะเก้าเอ็ดหรือเปล่าหรือแปดเก้าอะไรเงี้ยครับ Shadow ที่ควร Purify ตัวนี้มั้งครับถ้าผมจำไม่ผิดตัวนี้จะดีมากใช่นะฮะถ้า Purify จะได้เก้าแปดเลยนะทุกคนตัวนี้นะครับผมไม่คิดจะเอาเขาเล่นอยู่แล้วแหละผม Purify ไปเลยดีกว่านะฮะนี่นะครับก็จะเห็นว่ามันขึ้นมานะครับเป็นเก้าแปดนะครับผมเห็นไหมมารับ quest กันนะยี่สิบ Revice นะครับผมอันนี้จะเป็นโกเลมหรือเปล่าฮะ โกเลมมั้งถ้าจำไม่ผิดหูยี่สิบ Rare Candy ครับของค่อนข้างดีแล้วเนี่ยเป็นสีแปลกๆ <laughs> มาดู quest ต่อไปกันนิดนึงฮะสู้ได้เลยครับผมแอนโลคลิฟแล้วก็เซียร่านะครับเพื่อให้ได้เอ่อเรดาร์นะครับผมเคนนั้นสู้เลยก็ได้ เมื่อกี้ผมอะตีนี่เว้ยตีบอสแก๊งล็อกเก็ตใช่ปะเราพลาดครับผมลืมอัดจอไว้นะครับก็ไปดูภาพแล้วกันนะ
มาเริ่มจากกริฟก่อนเลยแล้วกันนะครับผมซื้อของซื้อเครื่องเสร็จหมดแล้วนะครับเขาบอกว่าอ่อนลงนะทุกคนถ้าใครชนะง่ายขึ้นก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับเขาปรับให้มันกากนะครับ <laughs> ไหนดูสิคำว่าปรับกากโอ้โหเอ่อไคลอสนะฮะ ไคลอสอ่ะทุกคนจริงๆไคลอสนี่ใช้มิวทูตีได้ครับเออผมไม่อยากจะเสียท่าสองเลยอ่ะ โอ้โหถ้าผมใช้ท่านะผมจะไม่เสียเกาะนะเนี่ยตัวนี้ตัวอะไรเอ่ย ก๊อตโอ้โหได้ดามิกพันครับผม มากล้องด้องแน่นอนเลยอ่ะ โอ้โหโคตรเข้าข้อเลยครับเอ๊ะทำไมก๊อตมาอยู่ตัวที่สองวะ หรือว่าเขาใช้เทพ เฮ้ยหรือเขาใช้เขาใช้เทพจริงๆวะ เฮ้ย หัวหน้าแก๊งล็อกเก็ตไอระดับรองบอส ใช้เทพนะครับรอบนี้ใช้ฟิเซอร์ครับ ไอ้ยา ประทับใจ <laughs> มันจับฟิเซอร์มาได้เว้ย โอ้โห ไม่ธรรมดาเลยครับถึงว่ามันก็มันมาเป็นตัวที่สองทุกคนเพราะว่ามันใช้ฟิเซอร์ครับ อ๋อแปลว่าอีกสองคนก็จะเป็นเหมือนแบบคนที่เป็นหัวหน้าสีแล้วครับใช่ปะที่จะมีเทพใช้ซุยคุนเอนเต้โลโคใช่ไหมฮะอันนี้เขาก็ใช้เป็นบอสเหมือนกันนะครับเออโอเคแหละดีๆนะครับ
นั่นแหละครับผมก็ชอบนะครับวันนี้สำหรับแก๊งล็อกเก็ตนะที่ระดับหัวหน้ามันฉลาดขึ้นแล้วนะมันใช้เป็นเทพเนาะมันมีเทพมาแล้วนะเออน่ารักดี ใน <laughs> ที่สุดมันก็ถูกการอัปเกรดนะเดี๋ยวเราต้องตีอีกสองคนนะฮะนะเหลือแอลโลกับเซียร่านะฮะอยู่ไหนกันเนี่ยมา เจ๊ใหญ่โอ้โอเคฮะแอลโล นายใช้อะไรอ่ะอัลโลอัลโลดูเขาแบบฮิปเตอร์ผมแดงๆอย่างนี้น่าจะใช้เป็นมอนเทสผมว่าตัวสุดท้ายนะครับมอนเทสเป็นไฟบินไม่แพ้น้ำแข็งนะฮะก๊อตนะครับมีท่าหินอยู่นะครับ ได้เอาท่านี้แล้วกันนะครับเผื่อเลจิล็อกเมาส์อีกเหมือนเดิมนะฮะกำเป็นท่าเหล็ก <laughs> ตีหินอย่างแรง นะฮะโอ้ยไม่เข้าไม่เข้าเขาไม่ได้ใช้ท่าเหล็กเว้ยรู้สึกว่าจะเหมาได้นะครับผมแต่มันไม่ค่อยเข้านะแต่รู้สึกจะแรงขึ้นนะเออด้วยความที่วันนี้แก๊งล็อกเก็ตกากลงด้วยนะฮะเราน่าจะสบายๆนะทุกคนผมเคยจำได้ว่าไอตัวนี้ผมเคยเอาเลจิล็อกเหมาอยู่นะนะแม้กระทั่งมันเก่งกว่านี้ก็ตามนะครับผมตอนนี้ข่าวที่หลุดออกมานะครับมีบอกมา confirm ว่า Mega Evolution นะครับ Evo จากตัวที่มีได้นะแต่ว่าไม่ได้บอกว่า Evo แล้วแบบถาวรหรือเปล่านะฮะและอีกข่าวหนึ่งก็คือว่าจะมีการปลดล็อก level trainer นะครับผมนะเอ้ยฮัตซัมเหรอทุกคนโอเคแหละ แต่ฮัตซัมนี่ท่าไวนะแต่เรากันได้อีกรอบหนึ่งครับเขาน่าจะใช้หนึ่งครั้งนะครับตัวสุดท้ายผมเดาว่าเป็นมอนเทสว่ะถ้าเป็นมอนเทสนี่เลจิล็อกอาจจะเหมาเลยก็ได้ครับทุกคนเพราะว่าเลจิล็อกเนี่ยเป็นท่าหินถูกไหมฮะพอเป็นท่าหินนะมันก็จะตีไฟแรงบินแรงใช่ไหมก็จะคูณสองน่านมอนเทสจริงๆด้วยนะผมว่าผมเดาจากผมเขาอะ <laughs> ผมเขามันเป็นสีแดงๆอ่ะเออมันต้องแบบฮอตฮอตหน่อยดินะฮะเออเจ๊ใหญ่ก็ดูแซ่บๆหน่อยก็เป็นแซบดอสไปอย่างนี้นะฮะเออทีเดียวตาย <laughs> โคตรแรง นะครับเราก็จะได้จับเอ่อมอนเทสใช่ไหมจาก quest เขานะครับผมและตัวอีกตัวหนึ่งของเขาก็คือเอ่ออะไรนะชนี่ โอ้โหแกว่าแกเนี่ยไม่เคยมีสักตัวเลย มาสักตัวเหอะจริงๆให้มันรู้ว่ามันมีจริงๆอ่ะเออเหมือนมันไม่มีอ่ะตอนเนี้ยนะครับโอเคนะฮะได้อะไรนะ ไม่ดีอีกอ่ะนะครับทำไมผมตีแล้วได้เรดาร์สองอันอ่ะหรือผมเข้าใจผิดวะน่าจะใช่นะผมได้เรดาร์สองอันนะครับตีตัวหนึ่งตอนนี้นะครับผมเรดาร์มันคูณสองหรือเปล่าลืมอัดกล้องอีกแล้วอ่ะ เนี่ยดีนะว่ามาดูก่อนเพราะมันหลายรอบเกินแล้วฮะสำหรับเรื่องลืมอัดเนี่ยเอ่อล็อกสไลด์จะไวกว่าครับผมกันสองรอบใช่ไหมเบิ้ลไปเลยครับผมเราเก็บเกรดมาเมื่อกี้นะฮะนี่อาจจะไม่ถึงตัวอื่นเลยนะครับเนี่ยไคลิกี้เหมาหมดแน่เลยครับเพราะตัวสุดท้ายเราใช้หินปลาก็ได้นะทุกคนนะเพราะว่าเนี่ยตีเขาแรงอยู่แล้วครับผมเขาธาตุ Dark นะฮะเราเป็นต่อสู้ค่ะแรงมากๆนะครับ Thunder ครับผมนะฮะ Thunder นะฮะเนี่ยใช้หินปลาไปเลย น่าจะตายอยู่ฮะทุกคนมันเป็นบินกับสายฟ้าไงทุกคนฮะเปี้ยงอือหืออีกทีนึงครับ เรียบร้อยครับผมไคลิกี้เมาสาม <laughs> มันง่ายนะครับผมชิลมากเลยอะโอเคเมื่อกี้เรายังไม่ได้จับไฟเออร์นะฮะเราก็ยังไม่ได้จับเนี่ยทันเดอร์ตัวนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะมาจับกันพร้อมกันเลยนะฮะเรียบร้อยขอเบลดัม shiny shiny Shadow ตัวแรกยังไม่เคยมีเลยมาสักตัวเหอะมันมีจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้นั่นไงไม่มีจริงเห็นเปล่า Shadow shiny อะไรไม่มีหลอกคนได้เนี่ยหลอกชัวร์เออนะฮะเอ๊ะแปลกนะถ้าเขาใช้ Shadow มิวทูแต่มิวทู Shadow มันเป็นรางวัลนะทุกคนเราจะได้จับแมวเหรอครับรอบนี้ตัวแรกของเขาครับเมื่อวานผมได้ shiny กากาล่าแล้วครับทุกคนผมรู้สึกว่าผมประสบความสำเร็จในการเล่น Event นี้แล้วครับ <laughs> ผมว่า ผมอยากได้มากเลยแค่นั้นตัวนั้นตัวเดียวผมก็โอเคแล้วแล้วเออแล้วได้แล้วครับตัวแรกเป็นอะไรนะไฟเออร์นะครับมอนเทสนะครับผมตัวพวกนี้ผมจะใช้เป็นเบอร์รี่ทองไปเลยนะครับเพราะว่าถึงจะใช้ปลดนะครับมันก็ได้แค่หกอันเองครับผมยังไงก็ติดชัวร์ไม่งั้นคือแบบว่าบางคนจับไม่ติดก็อาจจะเครียดได้เพราะอุตส่าห์เติมตังค์มาแล้ว <laughs> นะครับโอเคติดชัวร์นะฮะมอนเทส Shadow นะครับไหนขอดูซิดีไหมนะฮะตัวแรกผมได้ดีไปแล้วนะทุกคนเฮ้ย
โอ้
มันแจกดีทุกตัวปะเนี่ยเปลี่ยนท่าโชว์เลยนะเหมือนเดิมนะครับผมเฮ้ยดี ดีจริงจังเลยถ้า Fire Blast นี่มันดีสุดป่ะพี่แต่ Fire Blast มันไม่เหมาะสำหรับ พี วี พี อ่ะเดี๋ยวลองเปลี่ยนอีกคือท่าที่แรงๆอะครับมันจะเหมาะสำหรับการตีบอสทุกคนนะฮะ Overheat โหกากกว่าเดิมอีกมันดูไม่ดีสักอันเลยว่ะ นะฮะอันไหนมันดีสุดวะเนี่ย Ancient Power ก็น่าสนใจสองรอดครับอาจจะ พี วี พี ได้ดีกว่านะ Fire Spin นี่ช้าครับเปลี่ยนท่าเร็วสิ นะฮะ Wing Attack ครับผมเล่นคู่นี้แล้วกันเป็นท่าที่แปลกมากนะกาเบียสกาเบียสเกิดกาเบียสเกิดโอ้โหประทับใจน้ำตาไหล <laughs> พี่กิตนะทิ้งนะกาเบียสอาจจะแลกกันมาครับเรามาจับอีกตัวกันนะครับแซปดอสครับผมหนึ่งสี่เจ็ดเก้าโอ้โหตัวนี้ไม่ต้องเพิ่มเลเวลเลยทุกคนเกตลีกได้ทันทีเลยนะครับต่ำอยู่แล้วนะครับผมถ้ามันดีอีกตัวแปลว่า Event เนี้ยเขาการันตีว่าจะได้ Shadow ดีทุกคนเชื่อผมไม่มีทางจะได้ดีสองตัวสามตัวติดกันแบบนี้นะฮะแต่ถ้าตัวนี้กากโอเคเขาไม่ได้ confirm และดวงผมดีนะฮะดูกันผมว่ามันมัน confirm แปดสิบบวกอะพี่กิตจับสักตัวยังผมได้ดีทุกตัวเลยเดี๋ยวรอดูพี่กิตก่อนนะว่าเขาได้ดีเหมือนผมไหมคือเนี่ยแปดสิบบวกทุกตัวเลยครับทุกคนถ้าจะเอาเป็น พี วี พี ผมไม่แนะนำอยู่ดีนะเดี๋ยวลองอันนี้แหละน่าสนใจสุดแล้วครับโอเคครับผมเรารับเรดาร์ดำนะแล้วบอลลูนข้างบนที่มาพอดีนี่ก็คือจะเป็นท่านซากากินะฮะเพราะเราได้เรดาร์ดำพอดีนะครับไหน ไหนเมกา จะมาช่วงบ่ายเหรอ ฮะ เห็นปล่อยข่าวหลุดกันมาเลยเมกาจะมาอาทิตย์นี้สำหรับคนซื้อบัตรใครปล่อยข่าวตีมือเลย <laughs> มา เรามาตีหัวหน้าแก๊งล็อกเก็ตกันดีกว่าครับน่าจะเป็นท่านซาเลยล่ะ นะครับ จุดๆๆนะครับผมดีท่านซากากินะตัวแรกเนี่ยถ้าเป็นเปอร์เซียสเนี่ยเราจะต้องได้จับเปอร์เซียสก่อนใช่ปะคือรางวัลมิวทูอ่ะมันไปอยู่ในอันเมื่อกี้ครับใน quest นะซึ่งถ้าใครชนะก็จะได้ไปจับมิวทูแต่ผมเดาว่าตัวสุดท้ายก็ใช้มิวทูนั่นแหละนะครับเหมือนบอสสามตัวที่ผ่านมานะครับพลังจิตมันแพ้ God นะครับโอเค ตัวนี้ไปสำรองแล้วกันนะครับถ้ามันไวดีนะเอ้ยมัดคลิปดีกว่าวะสวามเพิร์ดดีกว่านะครับผมดีกว่าเยอะเลยฮะใช้เปอร์เซียสนะครับเหมือนเดิมนะแปลว่าเราจะได้จับเปอร์เซียสก่อนเหรอจริงๆถ้าเราไม่ใช้ท่าก็ได้แต่ว่าถ้าใช้ท่ามันจะช่วยให้บอสมันเหมือน delay ในการตีอ่ะเนี่ยแล้วเราจะตีเขาตายเลยครับโดยเขายังไม่ทันสวนเราเลยเห็นไหม มันเหมือน delay นิดนึงอะครับ นะดังนั้นใช้ท่าเนี่ยก็ทำให้เราแบบประหยัดโล่ไปได้ด้วยนะครับเนี่ยอันนี้น่าจะแพ้อยู่นะครับ โอ้ไม่ทันนะทุกคนนิดเดียวเองครับเออน้ำเลยครับผมแต่ท่าแรกเราเป็นท่าเออดินนะตีเขาไม่เข้านะแต่ Hydro Cannon นี่นอนแน่นอนนะครับเนี่ยครับใครที่ได้ตัวนี้มาในท่า community นะครับก็เปลี่ยนท่าแรกเป็นท่าดินนะท่าดินกับ Hydro Cannon นี่คือโกงมากๆครับตัวนี้นะเก่งมากนะเป็นตัวที่ พี วี พี เก่งตัวหนึ่งเลยนะครับผม มิวทูนะเรามีตัวที่สองนะคือก๊อตดำนะก๊อตมืดนะสำรองไว้นะครับผมแต่คิดว่าน่าจะตายตั้งแต่สวามเพิร์ดแล้วฮะเพราะเราชาร์จท่าได้ไวมากนะถึงแม้ว่าจะต้องตีถึงสี่ทีก็ตามนะครับมิวทูก็ตีเราไม่แรงเท่าไหร่นะครับไฟโก้คัตมั้งเนี่ยนะฮะ Shadow Mewtwo นะครับผมนี่ถ้าเราไม่ได้มี quest หลุดมาก่อนมันก็น่าจะตื่นเต้นอีกแบบหนึ่งนะแบบเฮ้ยโห Shadow Mewtwo อะไรเงี้ยโอเคครับชนะหัวหน้ายิมแล้วเอ๊ะแล้วได้จับตัวอะไรเนี่ยเปอร์เซียสใช่ไหม เออได้เปอร์เซียสนะครับรอบนี้เฮ้ยแล้วมันมีเปอร์เซียส shiny ป่าวะเออนั่นน่ะสิเพราะเมื่อก่อนเราจะไม่เคยได้จับเปอร์เซียสจากของเขานะครับเราจะได้จับมอนตัวที่สามของเขาเสมอเนาะนะรอบนี้มาแปลกนิดนึงนะครับเพราะว่ามอนตัวที่สามมันจะไปอยู่ในรางวัล quest แทนนะครับมาเรามารับรางวัลกันครับผม Shadow Mewtwo นะครับไอ้เฮ้ยทำไมมันเท่จังวะพี่มีเหมือนฟุบฟุบฟุบเหมือนซุปเปอร์ไซย่าโคตรเท่ <laughs> เท่กว่าตัวอื่นจริงๆนะใคร Purify นี่จะตีมือแล้วนะครับ <laughs> เฮ้ยจับมาก็เท่อยู่จับมาก็เท่อยู่ดีด้วยนะฮะมิวทูนี่เป็นตัวที่มีท่าเยอะมากครับทุกคนแต่ผมจะใช้เป็นพลังจิตแล้วกันฮะไฟคิกแล้วกันนะฮะแล้วก็รับรางวัล
เป็นไงเป็นไง
quest กันนะครับเป็นมอนมายานะทุกคนนะครับใครที่เติมเกมรอบนี้นะครับก็จะได้จับเจ้านี่นะครับผมวิกตินี่นั่นเองนะครับมาดูกันเลยนะครับวิกตินี่นะฮะเตรน shiny ป่ะเนี่ยทำไมสีแปลกๆ <laughs> ทุกคนมันเป็นไฟพลังจิตแล้วคือ ยังไง เปลี่ยนบอลไม่ได้เหรอ เอ๊ะ มันเปลี่ยนบอลไม่ได้ทุกคนมันเอาเมนูบอลออกไปหมดเลยอ่ะ มันมันไม่ได้บั๊กใช่ไหม
ที่จะบอลแดง
ใช้ใช้แค่บอลแดงจับแปลว่าโยนสามครั้งแบบไอ้นั่นแน่เลยเซเลบี้อ่ะ เนี่ยนั่นชัวร์เลยฮะโยนสามครั้ง <laughs> นะเอ้ยวิกตินี่ครับ ธาตุไฟพลังจิตครับทุกคนไม่ค่อยจะมีตัวไหนเป็นเลยเนี่ยโอ้โหแล้วไม่ดีเท่าไหร่ด้วยครับ Exclusive Move แน่เลยครับ V Create เมื่อกี้ครับผมมาดู quest ต่อไปกันนิดนึงนะ quest ในการรับรางวัลครับแล้วก็ลูกอมวิกตินี่นะฮะยี่สิบอันนะครับผมอันสุดท้ายครับผมให้ถ่ายรูปวิกตินี่นะฮะ ได้อีกยี่สิบลูกอมโหมแจกลูกอมเยอะมากนะจับมอนยี่สิบตัวที่แตกต่างกันและส่งของขวัญให้เพื่อนสามอันนะครับผมโอเคถ่ายรูปวิกตินี่นะจ๊ะถ่ายรูปนะฮะ แต่ฮาตรงมีแก๊งล็อกเก็ตด้วยเลยแหละ กวนตีนมากเลย <laughs> ไม่กล้าตีเลยสงสารนะดูน่ารักเกินไป ดูมันเบลมากไม่เหมาะจะเป็นตัวโกงอะไรเงี้ยแล้วก็ส่งของขวัญแล้วก็จับ ยี่สิบ ตัวนะนั้นขออนุญาตจับก่อนนะทุกคนเครื่องมันร้อนมากนะขออนุญาตพักเครื่องแป๊บนึงนะครับผมเดี๋ยวเรามารับรางวัลสุดท้ายกันนะครับมานะอันบนรับไปแล้วนะเป็นลูกอมของวิจินี่เนาะนะครับ แล้วก็ที่ฟักนะฮะแล้วก็รับเสื้อนะบัตรสองใบนะแล้วก็ Stardust Prize นะครับ หมดแล้วเหรอโอ้หมดแล้วอะวันนี้ไม่มีอะไรให้ทำเลยนะเนี่ย เป็นการตี quest วนๆไปอย่างเงี้ยเหรอครับมันน้อยมากเลยนะครับเนี่ย มีกลับเร็วเลยเนี่ยถ้าเป็นอย่างเงี้ยอย่างนี้ผมไปจับที่บ้านก็ได้ทุกคน <laughs> ไม่ต้องมาก็ได้นอกจากไอ้ล็อกเก็ตนะฮะ แต่ว่าแก๊งล็อกเก็ตทุกคนนะครับผมไม่แน่ใจว่าคนนอกที่ไม่ได้ซื้อบัตรเล่น Event ได้นะครับเมื่อกี้พี่เขาเปิด ไอ ดี ลองนะก็เห็นแก๊งล็อกเก็ตหมดเลยนะฮะแต่ว่าไม่เห็น quest นะไม่แน่ใจว่าเขาจะเห็นบอสเหมือนกันหรือเปล่าเพราะตอนนี้บอสแก๊งล็อกเก็ตสามคนอ่ะมันใช้เทพหมดเลยนะครับตัวที่สามมันเป็นเทพหมดเลยนะครับผม Thunder Freezer Fire นะฮะคือมันดีอย่างหนึ่งอ่ะการตีล็อกเก็ตวันนี้ครับชนะหนึ่งรอบอ่ะมันไม่ได้แค่ใบเดียวครับซึ่งถ้าสมมติว่าเราอยากล่าเออ Shadow นะครับ Shadow Shiny เนาะจากหัวหน้าบอสทั้งสามคนนะฮะเจ๊ใหญ่พี่เบิ้มแล้วก็เด็กเนิร์ดนะก็ได้ง่ายขึ้นไงเพราะว่าตีสามตัวก็ได้แล้วอีกรอบหนึ่งนะครับแล้วบอลลูนมาแบบทีมากนะครับ <laughs> ไม่รู้จะถี่ไปไหนนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราตีให้ดูนะครับเนี่ยไม่เชื่อผมนะโอเคตัวนี้ใช้สายฟ้าเอาของเต็มอีกบ้าเอ้ยใช้คาริกี้ไปเลยนะฮะเสียเวลานะครับเนี่ยตีสองสามทีตายนะครับเออต่อยธรรมดาก็คงตายมั้งขี้เกียจ <laughs> แอนิเมชันมันนานทุกคนนะครับต่อยธรรมดาก็ตายก็ต่อยไปเลยครับ Mega Evo ที่ทุกคนพูดถึงเนี่ย เซอร์ไพรส์จริงๆครับเซอร์ไพรส์แบบเอียงวะ <laughs> ต่างกับวันแรกโดยสิ้นเชิง <laughs> ไม่เห็นต่างเลย <laughs> ประชดเลย โอเค เนี่ยเดี๋ยวเราจับตัวนี้ก่อนนะทุกคนครับนี่นะฮะเนี่ยได้อันหนึ่งแล้วทุกคน มันไวมากเลยอ่ะผมได้ตีบอสอีกแล้วครับ นะไหนมากับบอลลูนนี่อะไร นะครับ คลิปอีกแล้วครับผมมา สบายๆนะครับผมสี่ทีเรียบร้อยนะครับ ไม่เสีย ulti เลยนะเนี่ยแม้จะเสีย ulti อันหนึ่งครับทุกคนโอ้แต่งานเข้าครับงานหยาบเลยครับทุกคน <laughs> เปลี่ยนตัวเร็วงานหยาบเลยนะครับสู้ไม่ได้นะผมก็ตีโคตรแรงเลยเมื่อกี้มิวทูเกือบตายนะฮะ เฮ้ยมันใช้แก๊งนี้ตลอดเลยนะครับตัวแรกคือพินเซอร์นะครับตัวที่สองเป็นก๊อตนะตัวที่สามเป็นฟีเซอร์นะครับแล้วก็จะโดนปาหินทีเดียวตายนะทุกคน นะ ใช้แก๊งเดิมเลยนะครับเนี่ยไม่มีมอนแบบหลายๆตัวให้เลือกเลยนะครับรอบนี้คือมาเหมือนเดิมเลยอะแต่พอดีว่าปาหินไม่ได้นะฮะถ้าเราเอาคาริกี้ตีอะมันจะได้ปาหินพอดีครับเกาะเขาจะหมดแล้วพอมาถึงฟีเซอร์ก็ปาหินแบบทีเดียวตายไปเลยนะฮะ รอบหน้าเอาคาริกี้ตีก็ได้นะเสียเวลาทุกคนเอามิวทูมาตีแค่พินเซอร์มันเสียเวลานะเนี่ยชนะเหมือนกันนะครับใครที่อยากล่า Shadow Shiny นะครับวันนี้คือวันที่ดีที่สุดครับ ยังคงไม่มาต่อไปนะฮะนี่ตัวที่สามของผมแล้วนะวันนี้ไอพินเซอร์เนี่ยนะฮะโอเคครับผมเดี๋ยวค่อยว่ากันนะว่าจะอะไรต่อยังไงนะครับเดี๋ยวขออนุญาตจับโปเกมอนตีแก้ว่าเก็ตเพลินๆนะแล้วเดี๋ยวค่อยมาอัดคลิปปิดคลิปกันแล้วกันนะครับคงไม่มีอะไรเซอร์ไพรส์แล้วแหละนี่ก็เซอร์ไพรส์มากแล้ว ทุกคนตอนแรกผมว่าจะพักแล้วพอดีกาเบียสมันขึ้นยิมมานะฮะเดี๋ยวตีกาเบียสสักตัวหนึ่งนะครับผม จริงๆไปล่าเอาข้างนอกก็ได้นะทุกคนแต่ว่าการตียิมอ่ะมันมีโอกาสได้ shiny เยอะกว่านะครับเมื่อวานพอดีผมมาตีเดอะแบกนะครับได้ shiny มาจากบอสเนี่ยฮะเสานะเสาแรกตีกราดอนนะครับได้ shiny มาใช่ปะก็เลยกดเสาเดอะแบกไปด้วยนะก็ได้ shiny ตามไปอีกนะครับผมพอกลับมานั่งได้ shiny อโนอีกโอ้ นะครับเออเมื่อวานแบบต่อเลยอะตอนท้ายชั่วโมงนะครับเออโชคดีมากเลยครับเฮ้ยมันอึดเหมือนกันนะเนี่ยนึกว่าจะอ่อนๆเหมือนบอสหนึ่งดาวโอ้โหอึดเหมือนกันนะครับขนาดเราใช้มังกรตีตอนเนี้ยนอนไปเรียบร้อยครับโอ้ยน่าสงสารพี่กดแล้ว
อืมแต่ถ้าได้ตัวดีก็ยังดี
โอ้โหธรรมดาฮะพี่เท่าไหร่สรุป
หกศูนย์ห้า
โหดีกว่าผมเยอะเลยอาจจะดีก็ได้นะหาตัวดีๆอยู่เหมือนกันครับเฮ้ยแต่ผมว่าอย่าเพิ่งโวเลยพี่ เผื่อ Event คอมมูมานะมันไม่ได้ใช้ก็ยังไม่ต้องโวหรอกพี่โหถ้า Event คอมมูมานี่ มอแตกอะ <laughs> เน่าเหมือนกันเอาไว้
เน่า
trade พี่เอาไว้ trade เอาละครับทุกคน ผมถึงบ้านแล้วครับตอนนี้ห้าโมงครึ่งครับผม มาจับมอนที่บ้านต่อนะครับ สองวันครับผม เหนื่อยมากนะครับเป็นการเล่นโปเกมอนที่ยาวนานมากๆครับเล่นเล่นจะแทบตลอดเวลาเลยครับ สิบชั่วโมง ต่อวัน นะนี่ยังจับโปเกมอนอยู่เลยครับ <laughs> Event นี้นะครับก็สนุกดีนะครับแต่ว่าแอบผิดหวังนะจริงๆคือ มอนมันเกิดน้อยอ่ะทุกคนมอนนอก Event มันเยอะมากครับข้อหนึ่งเลยนะฮะข้อสองคือ มอนใน Event อ่ะคนนอกก็เห็น นะครับคนที่ไม่ได้ซื้อบัตรก็เห็นเว้ยคือแบบ อะไรวะ บางตัวนะครับอย่างไอโทเกคิสน่ะคนไม่ได้ซื้อบัตรก็เห็นนะครับผมก็ได้เหรอวะ <laughs> แล้วซื้อบัตรนะเว้ยเออแต่ว่าแบบได้เหรอเออถึงจะบอกว่าเอ้ยก็แบ่งกันเล่นดิวะจะงกอะไรอ่ะ เฮ้ย เติมเงิน <laughs> ขออะไรพิเศษบ้างเออก็ยังก็ยังดีที่ได้จับยูทูนะวันนี้นะแล้วก็ได้สามเทพเพิ่มมานะก็ ก็โอเคเออก็ก็พอเข้าใจได้นะก็ได้แค่นั้นนะครับแล้วก็ Event วันที่สองเนี่ยคือแบบ ตอนโฆษณาคือจะมีอะไรที่โคตรเซอร์ไพรส์นะผู้เล่นมากๆเลยเซอร์ไพรส์จริงๆครับเซอร์ไพรส์แบบอะไรวะ <laughs> อะไรของมันอะไรเงี้ยเออคือแบบเซอร์ไพรส์จริงครับเซอร์ไพรส์ในด้านลบอะนะ แล้วค้างไว้เลยทุกคนเมื่อกี้จะจับมดแล้วมันหายไปนะถามว่าได้ shiny เยอะไหมสองวันภายในสองวันได้ shiny ขนาดนี้เยอะครับเยอะมากครับผมแล้วก็ได้ shiny ตัวที่ยังไม่เคยได้ด้วยก็เปิดเด็กอะไรเงี้ยมอนทวีปที่ไม่เคยมีก็ได้ shiny ก็มีอะไรเงี้ยเออก็ดีครับก็ดีแหละเออแต่ว่ามันน้อยไปนิดนึงนะสำหรับในตังค์ที่เราจ่ายไปครับเพราะว่าเหมือนมีข่าวหลุดมาตอนนั้นคือจะมีวิกเตนี่ใช่ไหมฮะจะมีเอ่อ เมกาสามตัวนะจะมีเมกงเมกาได้ไม่เห็นได้เลยครับเมกาหายไปไหน อะไรเนี่ยแล้วเกมค้างไปแล้วผมก็ไม่เข้าใจเลยบอกจะมีทำไมถึงหรือข่าวมันแค่ข่าวปลอมนะฮะมันก็ไม่ปลอมนะเพราะวิตนี่ก็มาใช่ไหมฮะก็มีคนคงขุดคุยข้อมูลมาแล้วเจอนะครับเออก็นึกว่าจะได้เห็น Mega ใน Event นี้เนาะก็ผิดหวังกันไปนะครับนะผมก็โคตรผิดหวังเลยนะเรื่อง Mega ไม่มีนะครับแต่ก็อย่างอื่นก็โอเคแหละนะชนี้ผมได้ไปเยอะนะทุกคนเดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับ นะครับ Shiny นะครับอ่านะครับเป็นหนึ่งสองสามนะฮะเอ่อ Celestial ไม่เกี่ยวนะครับแลกกับพี่กันมาแล้วหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดนะครับเก้าสิบสิบเอ็ดตัวนะทุกคนก็เยอะมากนะแล้วก็ได้ทั้งงูทั้งมดอะไรเงี้ยกาลากาล่าที่ผมอยากได้ที่สุดสำหรับการเล่น Event นี้ก็ได้เนาะก็ถือว่าโอเคแหละทุกคนที่ถือว่าผมโอเคแล้วนะได้ Shiny กาลากาล่าไอ้ร่างอโลรันเนี่ยอโลล่าเนี่ยผมผมผมโอเคละ happy แล้วฮะแต่ว่าเออก็เกินคาดอ่ะเออนะ แต่ก็เปลืองบัตรอยู่ครับผมก็เมื่อวานก็อย่างไอ้เดอะแบกที่ผมได้มาเนี่ยผมก็ตียิมไปสี่ยิมนะถึงได้มานะเออไคโอกากาดอนก็ตีไปอย่างละสองสามยิมมั้งนะก็ได้มาก็โอเคนะนะฮะเออก็ดีดีดีถือว่าดีครับก็มีทั้งผิดหวังแล้วก็ เอ่อประทับใจเนาะอย่างที่เราอยากได้อย่างทีอันเนี้ยเกิดน้อยมากนะฮะเออ อะไรอะกาเบียสเนี้ยโอ้โหเกิดโคตรน้อยเลยครับไม่รู้จะน้อยไปไหนนะไปลุ้นกันอาทิตย์หน้าแล้วกันนะครับ week แรกเนาะ Dragon Week นะครับผม week นั้นคงจะได้จับกาเบียสจับไอ้มังกรสองหัวมังกรสามหัวเนี่ยนะฮะน่าจะสนุกกันอยู่นะครับผมโอเควันนี้ไปก่อนนะครับเดี๋ยวผมก็จะจับไปถึงสองทุ่มนะครับเปิดจับไปเรื่อยๆนะชิวๆบนเพลินนะครับผมนะทำคลิปไปด้วยแล้วกันนะครับยังไม่ได้ลงคลิปผีเลยนะ <laughs> โอเควันนี้ไปก่อนนะครับหวังว่าจะได้ Shiny เพิ่มเนาะนะฮะยังไงขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟังมากๆนะครับแล้วก็ไว้เจอกันใหม่ Event หน้านะครับแต่ถามว่าพูดกันตรงๆ Event หน้าเจออย่างนี้ผิดหวังขนาดนี้ผิดหวังเยอะขนาดนี้นะฮะจะเติมไหมก็คงเติมแหละครับ <laughs> ก็คงซื้อบัตรกันต่อไปนะผมก็บ่นไปงั้นแหละฮะอะไรมาก็คงเล่นเหมือนเดิมนะครับวันนี้ไปก่อนนะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมไปแล้วนะฝากกดถูกใจ subscribe ด้วยนะครับใครยังไม่กดนะ subscribe นะสำคัญมากเลยนะทุกคนนะใครยังไม่กดช่วยกันหน่อยนะครับผมวันนี้ไปก่อนนะครับเจอกันครับผมสวัสดี อยากได้ไอ้ตัวนั้นน่ะตัวทวีปที่เป็นสายฟ้าผ่าน่ะอยากได้ตัวนั้นเลยฮะ ไม่งั้นก็ไอตัวเล็บยาวก็ได้นะฮะชะมดเล็บยาวนะครับ